ผู้สร้างโลกจอมปลอม เปิดโปงโศกนาฏกรรมของการให้แก่นักโกหกมืออาชีพ เคยไหมครับ ที่เพื่อนๆรู้สึกเหมือนกำลังหลงทางอยู่ในป่าแห่งข้อมูลข่าวสาร ที่ซึ่งความจริงถูกบิดเบือนจนมีหน้าตาน่าเชื่อถือกว่าเรื่องโกหกและเรื่องโกหก กลับถูกนำเสนออย่างสวยงามและน่าเห็นใจยิ่งกว่าความเป็นจริง ในยุคแห่งการเปิดโปงนี้ เรากำลังเป็นประจักษ์พยานในการล่มสลายของความน่าเชื่อถือในทุกวงการ ตั้งแต่วงการสงฆ์ การเมือง ไปจนถึงข่าวสงคราม ไม่ว่าจะเป็นการให้ข่าวสารเท็จ หรือบุคคลที่เคยเป็นที่เคารพในสังคม เราได้เห็นหน้ากากมากมายที่กำลังปริแตกและร่วงหล่นลงมา เผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ท่ามกลางความโกลาหลนี้ เราในฐานะผู้แสวงหาความจริงและความดีงาม มักจะเผชิญกับบททดสอบที่ละเอียดอ่อนที่สุด นั่นคือเราควรจะให้ความช่วยเหลือ ความเชื่อใจ หรือการสนับสนุนของเราแก่ใคร และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าการให้ของเรานั้นกำลังช่วยเหลือ หรือกำลังทำลาย สัจธรรมที่เจ็บปวดแต่จำเป็นต้องยอมรับก็คือ การให้ที่ไม่ถูกจุด จะบ่อนทำลายชีวิตของผู้รับ และสูบพลังชีวิตของผู้ให้จนหมดสิ้น และไม่มีที่ไหนที่ความจริงข้อนี้จะชัดเจนและอันตรายไปกว่าการมอบความช่วยเหลือให้แก่ นักโกหกมืออาชีพ พวกเขาไม่ใช่แค่คนที่พูดโกหกเป็นครั้งคราว แต่พวกเขาคือสถาปนิก ผู้สร้าง และอาศัยอยู่ในโลกจอมปลอม ที่ตัวเองเนรมิตขึ้นมา พวกเขาบิดเบือนความจริงอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่เพื่อหลอกลวงผู้อื่น แต่เพื่อหลอกลวงตัวเอง ให้รอดพ้นจากความจริงอันเจ็บปวดที่พวกเขาไม่กล้ายอมรับ โศกนาฏกรรมสองฝั่ง เมื่อการให้คือการเติมเชื้อไฟให้แก่ภาพลวงตา การหยิบยื่นความช่วยเหลือ ความเชื่อใจหรือแม้กระทั่งเงินทุน ให้แก่พวกเขาเหล่านั้น คือหนึ่งในการกระทำที่อันตรายที่สุดทางจิตวิญญาณ เพราะมันคือโศกนาฏกรรมที่สร้างความเสียหายให้กับทุกฝ่าย หนึ่ง สำหรับผู้รับ ท่านกำลังต่อเติมคุกที่ขังเขาอยู่ ท่านกำลังสนับสนุนโลกจอมปลอมของเขาให้คงอยู่ต่อไป ทุกครั้งที่ท่านเชื่อในเรื่องเล่าของเขา หรือให้การสนับสนุน ท่านกำลังช่วยตอกเสาเข็มและฉาบปูน ให้กับกำแพงคุกที่เขาสร้างขึ้นมาขังตัวเอง ท่านกำลังขโมย ยาขนานเอกไปจากเขา สำหรับนักโกหกมืออาชีพ บทเรียนเดียวที่จะสอนและปลดปล่อยพวกเขาได้อย่างแท้จริงก็คือความจริงเท่านั้น ความจริง คือแสงสว่างที่จะสาดส่องเข้ามาและทำให้โลกจอมปลอมของเขาสลายไป การที่ท่านเข้าไปปกป้องเขาจากความจริงก็เท่ากับว่าท่านกำลังขโมยโอกาสในการเยียวยาเพียงหนึ่งเดียวของเขาไป ท่านกำลังทำให้เขายิ่งถลำลึก เมื่อโลกจอมปลอมของเขาได้รับการสนับสนุน มันก็ยิ่งขยายใหญ่ขึ้นและเขาก็จะยิ่งหลงทางและตัดขาดจากตัวตนที่แท้จริงของตน มากขึ้นไปอีก สอง สำหรับผู้ให้ ท่านกำลังสูญเสีย พลังชีวิตและสร้างกรรมร่วม ท่านกำลังถูกสูบพลังงาน การต้องคอยรับฟังแก้ต่างและสนับสนุนโลกที่บิดเบี้ยวนั้นใช้พลังมหาศาล ท่านจะรู้สึกเหนื่อยล้าสับสนและหมดไฟโดยไม่รู้ตัว ท่านกำลังกลายเป็นผู้ร่วมสร้างกรรม ในทางพลังงานแล้วเมื่อท่านให้การสนับสนุนแก่การหลอกลวง ท่านก็ได้กลายเป็นผู้ร่วมสร้างในกรรมนั้นด้วย ท่านได้มอบพลังงานของท่านไปหล่อเลี้ยงความเท็จให้เติบโตขึ้น ท่าน กำลังบั่นทอนการหยั่งรู้ของตัวเอง การเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนจากสัญชาตญาณของท่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพียงเพราะอยากจะเชื่อในเรื่องเล่าที่สวยงาม จะทำให้เข็มทิศภายในของท่านค่อยๆเสื่อมสภาพลง การมอบความเชื่อใจให้แก่นักโกหก ก็เหมือนกับการรดน้ำให้แก่ดอกไม้พลาสติก มันไม่เพียงแต่จะไม่เบ่งบาน แต่ยังจะทำให้สวนแห่งจิตวิญญาณของคุณเต็มไปด้วยสารพิษ ศิลปะแห่งการมอบความจริงด้วยความรัก แล้วเราจะทำอย่างไรเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนั้น เราต้องกลายเป็นคนใจดำที่คอยจับผิดทุกคนเลยเหรอ คำตอบคือไม่ แต่เราต้องเปลี่ยนจากการเป็นผู้สนับสนุนที่หลับหูหลับตามาเป็น ผู้ถือกระจกเงาแห่งความจริง ข้อหนึ่ง ไว้วางใจในความรู้สึกของท่าน จงเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างเรื่องเล่าที่เขาพูด กับพลังงานที่ท่านรู้สึก หากเรื่องเล่าของเขาดูสมบูรณ์แบบ แต่พลังงานของเขากลับให้ความรู้สึกที่ไม่น่าไว้วางใจ จงเชื่อในพลังงาน สอง ถอนการสนับสนุน คือการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การกระทำที่เปี่ยมด้วยความรักที่สุดในบางครั้ง คือการถอนการสนับสนุนทั้งหมดของท่านออกมา ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อใจ เวลาหรือเงินทอง การทำเช่นนี้ ไม่ใช่การลงโทษ แต่คือการอนุญาตให้ผลกระทบตามธรรมชาติ ของความจริงได้ทำงาน มันคือการปล่อยให้โลกจอมปลอมของเขาพังทลายลง เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสสร้างบ้านหลังใหม่บนรากฐานของความจริง สาม สร้างขอบเขตที่ชัดเจน ท่านสามารถพูดความจริงได้อย่างอ่อนโยนแต่หนักแน่นว่า ฉันรักและปรารถนาดีต่อเธอ แต่ฉันไม่สามารถสนับสนุนเส้นทางที่ไม่ซื่อตรงนี้ได้อีกต่อไป ข้อสุดท้ายข้อสี่ ส่งความรัก แต่ไม่ต้องส่งพลังงาน ท่านสามารถส่งความรักและเมตตาให้ดวงวิญญาณของเขาได้เสมอ แต่จงหยุดส่งพลังงานชีวิตของท่านเข้าไปหล่อเลี้ยงละครของเขา ในยุคแห่งการเปิดโปงนี้ แสงสว่างกำลังสาดส่องเข้ามาในทุกซอกทุกมุมที่มืดมิดที่สุด หน้าที่ของเราไม่ใช่การไปช่วยปิดม่านให้กับใคร แต่คือการยืนหยัดอย่างมั่นคงในฐานะเสาหลักแห่งความจริง จงเป็นความจริงที่ท่านปรารถนาจะเป็น แล้วท่านจะดึงดูดแต่ผู้คนที่สั่นสะเทือนในคลื่นความถี่เดียวกันเข้ามาในชีวิต เป็นอย่างไรครับ เพื่อนๆนักเดินทางวันนี้ สารฉบับนี้ได้ช่วยให้ท่านมองเห็นโลกจอมปลอมที่อาจจะซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์รอบตัวท่านชัดเจนขึ้นบ้างไหมครับ และท่านพร้อมที่จะรวบรวมความกล้าหาญเพื่อที่จะหยุดสนับสนุนภาพลวงตา และหันมามอบความจริง อันเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด ให้แก่ตัวเองและผู้อื่นแล้วหรือยังครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่สนับสนุนช่องแห่งนี้เสมอมานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ